สวัสดีครับ Bosschaikamon ครับผมจาก zomvivor รับบทเป็นภูครับ
เออในเรื่อง character เป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับผมภูก็จะเป็น คนที่ช่างสังเกตรอบคอบมีสติแล้วก็พึ่งพาได้ครับผม
เออพึ่งพาได้ด้วย
พึ่งพาได้ด้วย
ต้องพึ่งพาในไปในทิศทางไหนคะ
ไปในทิศทางที่รอดแน่นอนครับผมหรือเปล่า
เออ พาวิ่งหนีผีอะไร
พาวิ่งหนี
พาวิ่งหนีหรือยกวิ่งหนีซอมบี้
ถ้าเป็นในชีวิตจริงผมพาวิ่งได้แน่นอนครับผมแต่ถ้าเป็นในเรื่องนี้ไม่รู้เลยว่าจะพาวิ่งได้หรือเปล่า
หรือเป็นคนวิ่งไล่หรือเปล่า
อุ้ยเพราะใน teaser เราถือไม้หวดใช่ไหม จริงๆอาจจะวิ่งหนีแหละครับผม
หรืออาจจะพีคหรืออาจจะพีคโดนซอมบี้กัดแล้วกลายเป็นซอมบี้เอง
<laughs> อุ้ย อันนี้บอกไม่ได้หรอกครับ
คือพาเขาวิ่งหนีเพราะว่าเรากลัวผีด้วยหรือเปล่า
<laughs> โอ้อันนั้นก็ถ้าอิงจากเรื่องจริงก็ใช่ครับผมแล้วก็วิ่งเร็วกว่าคนอื่นด้วย
เออแล้วการมารับเล่นหนังซอมบี้อย่างนี้กลัวไหมคะ
ครับผม
ว่าเราจะได้เจอผีไหม
กลัวไหม คือต้องบอกว่าวันที่เราถ่าย pilot ไปถ่ายตัว teaser ครับผมก็ เราได้เห็นซอมบี้แบบพี่ๆ extra ที่เล่นเป็นซอมบี้เลยถามว่ากลัวไหมน่ากลัวมากเลยนะแล้วถ่ายแบบตอนเราไปถ่ายตอนกลางคืนอ่ะ
สมจริงมากใช้เอ็กตาจริง เออ
ผีเหรอซอมบี้เหรอ ซอมบี้จริงหรือเปล่าถามว่ากลัวไหมกลัวนะเพราะว่าสมจริงมาก
ทำไมเรากลัวมากไหม
นะครับผม
ตอนที่ถ่ายเรากลัวมากไหม
วันที่ถ่ายเรากลัวมากไหมคือถ้าตอนแสดงอ่ะผมก็คือแบบเอาความกลัวแบบกลัวจริงๆเลยเราไม่เคยเจอแบบซอมบี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะน่ากลัวจะยังไงไหมแต่ว่าเราก็เคยดูแบบหนังซอมบี้ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็แบบ
เออ มันจะน่ากลัวขนาดไหน อืม
อิงจากเขามาบ้างอะไรเงี้ยเราก็กลัวจริงๆครับผม
อย่างใน teaser นี่คือกลัวจริง
ซอมบี้ก็
inner จริง
inner จริงแต่ซอมบี้ไม่สู้บ้านผีสิงหรอก
เออ
ผมกลัวบ้านผีสิงมากกว่าซอมบี้แต่ถ่ายจริงๆผมอาจจะกลัวก็ได้นะ <laughs> ใช่ครับ
เออ อ้าวไม่แน่นะเพราะว่าอาจจะใช้มีแบบบรรยากาศน่ากลัวอะไรอย่างนี้ตอน
ผมว่าอาจจะเขาจะผมมากลัวโดนแกล้งมากเลยตอนมากองเพราะว่า พอเดี๋ยวคลิปนี้หลุดออกไปรู้ว่าผมกลัวผีไม่ต้องคลิปนี้หรอกทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมกลัวผีใช่ไหมพอหลุดออกไปปุ๊บเนี่ย
ระวังเลย
ระวังเลยพี่ๆทีมงาน
ทุกวันที่ไปถ่ายคุณน่าจะไม่รอด
ผมน่าจะโดนแกล้งแน่ๆเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นความกลัวของผมผมจะต้อง
เออฮึบไว้
ไม่กลัวครับอึบไว้
แล้วเราเอาอะไรเป็นที่พึ่งในการ แก้ปัญหานี้คะ
อ๋อ ที่พึ่งในการแก้ปัญหานี้ใช่ไหมครับก็ พระครับ
เออ
บทสวดกระเทียมเอ้ยซอมบี้ไม่ใช่แวมไพร์อ่ะ
ซอมบี้ไม่ใช่แวมไพร์นะ
ขอเป็นไม้เบสบอลแล้วกัน
อ่า
ขอเป็นไม้เบสบอลไม่ก็เป็นดาบแล้วกันครับ
เออมันราคามันจะตายไหมล่ะซอมบี้อะ
ไม่น่าตายผมอาจจะเอามาเป็น prop แล้วก็วิ่งหนี
ให้มันเยอะเข้าไว้
ใช่ให้เราดูแบบมีแบบมีฟอร์มหน่อยมีอาวุธสู้นะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเข้ามาวิ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันเยอะ มีอาวุธสู้นะ เออเราวิ่งคนแรกด้วย
แน่นอนครับวิ่งคนแรก
มาคือถือไม้วิ่งไม่ได้ถือไม้ตีนะ
ใช่ทิ้งไม้ไว้แล้วก็วิ่งไปครับ
เออแล้วอย่างเรื่องเนี้ยเรามารวมตัวกับเพื่อนๆหลายๆคนเป็นยังไงบ้างคะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหน
ครับผมอุ้ยสนุกมากคือวันเวิร์กช็อปวัน read through ต่างๆคือเราได้เจอพี่ๆหลายๆคนเนาะพี่ซีโอพี่ๆทุกคนเลยผมน่าจะพูดชื่อไม่หมดนะครับผมทุกคนเนี่ยเป็นกันเองมากเลยแล้วก็คือผมรู้สึกว่าเรามาถ่ายเรื่อง Zomvivor เนี่ย เวิร์กช็อปด้วยกันอ่านบทด้วยกัน อบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยเพราะว่าหลังจากนี้เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำงานร่วมกันแบบหนักแค่ไหนอะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับกับ Zomvivor นะครับ
อืมตอนที่เวิร์กช็อปมีแบบ อะไรสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังไหมคะเคยใครที่ดื้อที่สุดป่วนที่สุด
โอ้โหดื้อที่สุดเหรอน่าจะเป็นผมแหละ <laughs> หยอกไม่ใช่นะครับจริงๆคือ ผมว่าในห้องเวิร์กช็อปอะเราเต็มที่กันมากๆเพราะว่าเป็นซีรีส์ซอมบี้ด้วย
อืม
คือซึ่งถามว่าซอมบี้มีจริงในโลกใบนี้ไหมอะมันไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นเราต้องให้นักแสดงทุกคนเนี่ยเชื่อเหมือนกันก่อนและเห็นภาพไปในทางเดียวกันครับผมเพราะใน part การแสดงเราต้องสื่อสารออกมาให้ถึงอารมณ์ของตัวละครด้วย
อืม
ใช่
แล้วว่าเราดื้อสุดแล้วมีใครดื้อกว่าเราอีกไหม ในกอง
เริ่มมอง ถ้าแบบว่า feel แบบแอบนินทาเพื่อน
ดื้อเหรอไม่มีคนดื้อมีแต่คนน่ารักจริงมีแต่คนน่ารักครับผม
มีแต่คนน่ารักน่ารักเนาะไม่มีใครดื้อเลย
ใช่ครับ ไม่มีใครดื้อ มีใครแกล้งคือตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ผมว่าหลังจากเนี้ยจากที่คลิปหลุดไปว่าผมกลัวผีเนี่ยในวันถ่ายน่าจะมีคอนเทนต์นี้นะฮะใช่ครับ
น่าจะเป็นผมเอง ใครจะกล้าแกล้งคุณคุณออกจะน่ารักขนาดนี้น่าสงสาร
ใช่ไหมผมบอกจะน่ารักอย่าแกล้งผมนะ อย่าแกล้งผมนะคร
เออัเราได้มาแบบเล่นซีรีส์กับเบอร์ใหญ่แบบอย่างพี่เวียร์พี่ป๊อกด้วยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
บ โอ้โห ตื่นเต้นมาก
อืม
เพราะว่าคุณแม่ชอบพี่เวียมากใช่ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าท้าทายครับเราทำงานร่วมกับคนที่มีประสบการณ์
อืม
เป็นเบอร์ต้นๆของไทยหลายๆคนเลยนะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับบอกกับตัวเองเลยว่าเฮ้ย ตอนนี้เราอยากได้รับโอกาส
อืม
เราอยากได้รับมาก
อืม
เพราะฉะนั้นตอนเราได้รับมาแล้วเนี่ยเราต้องมีความทั้งรับผิดชอบตรงต่อเวลาขยันอะไรเงี้ยให้มันได้มากมากมากขึ้นไปเพื่อที่จะ
อืม
ไม่ทำให้แบบทุกคนเดือดร้อน
อืม
ใช่ครับผม
พอได้รับเล่นเรื่องนี้แล้วคุณแม่รู้ว่าเล่นกับพี่เวียร์เป็นไงคะคุณแม่กรี๊ดไหม
ผม เอาตรงไหมคือผมอะ ยังไม่ได้คุยกับคุณแม่เรื่องที่พี่เวียมาร่วมแสดงด้วยเลยนะ เพราะว่าใช่ครับ
คุณแม่ยังไม่รู้เหรอคะ
คุณแม่น่าจะรู้แล้วครับวันนี้ <laughs> เขาน่าจะแบบดูโซเชียลแล้วครับ
เออคุณแม่ไม่ฝากมาขอลายเซ็นพี่เวียด้วยเหรอคะ
โอ้ย เดี๋ยวเราไปขอในกองถ่ายดีกว่า
อ๋อ
ใช่ไหมครับผมให้ดีใจมากๆเลยครับผม
อย่างนี้คุณแม่ก็ต้องตามไปเฝ้าที่กองทุกวันเลยไหม
ไม่แน่นะครับ มาไหมครับคุณแม่ <laughs> ครับผม
อ่ะถ้างั้นฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะว่าจะได้เห็นบอสในแบบไหนบ้าง
ครับผมก็ ได้ครับผมก็ฝาก Zomvivor ด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ ตั้งใจทำออกมาอย่างเต็มที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่า ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีดีในเรื่องของการผลิตซีรีส์เหมือนกันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ทุกคนตั้งใจมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นผมในเวอร์ชั่นที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับผมนะเป็นอีก character หนึ่งที่ ต่างจากตัวจริงเลยนะผมคิดว่าค่อนข้างต่างใช่ครับผม
ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ